สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชินจังเดอะสตาร์นะครับผม โอ้โหคนเยอะมากเลยตื่นเต้นนะเนี่ย ก่อนอื่นเลยขออนุญาตบอกที่ทีมงานเดี๋ยวผมลงไปแล้วก็เปิดเพลงแรกเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้นับไงคนมันเยอะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะ เพลงแรกเพลงแรกนะครับ เอาเลย เอาเลย อุ๊ย ไม่ได้เลย
ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ ฟ้ากว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ
สวัสดีครับข้างบน
เดียวที่ฉันจะยอมแพ้ไปก็คือเธอนั้นไม่ต้องการ แต่ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเธอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าดินจะขวางอากาศจะข้ามผ่านไป ไกลใจไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้ สิ่งใด ตราบเท่าที่หัวใจ ฉันมีเธอ ไม่ว่าเราต้องเจอเพียงเพียงใด แค่จับมือได้ไหมกันไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้ไปก็คือเธอน่ะไม่ต้องการ แต่ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจ 当沙漠不是大风不是我给你，当这片模糊成为了我 MB MB。微风中云发是我们演的天，跨越海角去寻你，太阳总山中我总是我陪你，跨越万般艰难险阻我伴你，哪怕任何情绪你都全力去为，紧紧站在从前一个人。
ขออีกรอบขออีกรอบขอไม่ได้พลาด
ฟ้าหรือดินจะขวางและดาวจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งมากเก่งมากเก่งมากขอบคุณครับ และฉันเชื่อว่ารักแท้ พร้อมกันได้ไหมฮะ ไม่แพ้ สิ่งใด ขอบคุณครับ รักแท้นะรักแท้ ผมพอสู้พี่ติดได้ไหมครับ เมื่อกี้ได้ไหมครับได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เขามาแย่งคืนนะเมื่อกี้ แต่ผมสู้ไง <laughs> ในนี้ใครดูละครช่องวันไหมฮะ มีคนดูละครช่องวันไหมฮะ มีไหม รู้จักเลดี้ปางไหมฮะ รู้จักพี่เจตไหมฮะ มีใครดูเรื่องบุหงาสารีหรือเปล่าฮะ มีใครดูไหม มีใครดูไหม ดูโอเค ผม ใครเผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ ผมเป็นคนร้องนะครับในผมเป็นคนร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้นะครับผม ขออนุญาตร้องให้ทุกคนได้ลองฟังสักนิดนึงนะฮะใครไม่ฟังเปิดฟังได้นะฮะเพลงลับตาจากชินจังเดอะสตาร์ครับผม เธอ อยู่ตรงนั้นเธอจะเป็นอย่างไร ขอบคุณครับยังคิดถึงเรื่องราวของเราหรือเปล่าเคยบ้างไหม ตั้งแต่วันที่เราแยกกัน ส่วนฉัน อยู่ตรงนี้ข้างๆความคิดถึง อยากกอดเธอแม้เพียงพบเจอกันแค่อีกครั้งหนึ่ง จะไม่ให้เธอจากไป แม้ว่าโชคชะตาจะพรากให้เราต้องห่างไปไกลเท่าไร และต่อให้หมื่นกำแพงแม้ขวางฉันก็จะทำทุกอย่างเพื่อพบเธอ อยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตาแต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลายังคิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะหวนมา ฝากความรักของคนที่แสนไกล ไม่ว่าเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนขอ ให้เธอช่วยรับไป ความหวังของคนที่ลับตาที่ยังรอให้เธอกลับมา
คุณไหมฮะคุณไหมฮะ ร้องได้ช่วยกันนะครับผม
และเรา เจอกันอีกไหม ยังสงสัยที่วันหนึ่งใจของเธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันจะอยู่อย่างไร แม้ว่าโชคชะตาจะพรากให้เราต้องห่างไกลๆเท่าไร และต่อให้ลืมกำแพงมาขวางฉันก็จะทำทุกอย่างเพื่อพบเธอ อยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตา แต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลายังคิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะลืมมา ฝากความรักของคนที่แสนไกลไม่ว่าเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนขอให้เธอช่วยรับไป ความหวังของคนที่ลับตาที่รอให้เธอกลับมา
เพลงเปิดตัว
อยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตาแต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลายังคิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะรู้มา ฝากความรักของคนที่แสนไกลไม่ว่าเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนขอให้เธอช่วยรับไป ความหวังของคนที่ลับตาที่รอให้เธอกลับมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ทุกคนมองจนผมอยากหันไปมองด้วยเลยเนี่ย
ชินจัง
อะไรนะอุ้ย
คนกรี๊ดคุณเยอะมากเลยนะวันนี้
ไม่ใช่ไม่น่าใช่ผมด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยใครกรี๊ดชินจังบ้างมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามคำเดียวเลย
อ่ะ
ซื้อรองเท้าที่ไหนวะ เจอกันครั้งที่แล้วยังตัวเท่าๆกันอยู่เลย
ใช่อันนี้เคล็ดลับเพิ่มความสูง
โตไวเหมือนกันนะเรา
ใช่เพิ่มไป5 นิ้วแล้วตอนนี้
5 นิ้วเลยนะฮะยอดมากวันนี้เนี่ยเดอะสตาร์มารวมกันถึง5 คนด้วยกัน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมให้คุณได้แบบนั่งซับหน้าได้อะไรนิดนึงก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวขึ้นเวทีพร้อมกัน5 คนดีไหม
ได้เลยครับ
นะปรบให้กับชินจังอีกสักครั้งนึงครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณชินจังมากๆโอ้ยอย่าเพิ่ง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  ชื่นชมมากเป็นคนมีสมาธิมาก โฟกัสดีมากคุณเนี่ย เรารู้
เขินแล้วเหมือนกัน
ว่าคน